อยากกินอันนี้ ก็อยากกินอันนี้
เหมือนกินนี้เลยอะ จุ๊บจุ๊บ
เต็มแล้วอ่ะ
ถึงห้องซ้อมกันแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องแพสตอรี่ค่ะเย้ วินามาเปิด ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงนะคะ เราอยู่กันที่เมเจอร์ปิ่นเกล้านะ แต่ว่าวันนี้เราจะไปหาพี่ปาล์มค่ะ เป็นพี่ที่เคยอยู่ PYT นะคะ เขารับปริญญานั่นเอง ก็คือวันนี้นะ จะไปงานรับปริญญาพี่ปาล์มใช่ปะ เสร็จแล้วก็ จะ ไปสยามพอสยามเสร็จก็จะไปซ้อมเต้นต่ออาจารย์ก็จะเป็น vlog ยุ่งๆ one day ของน้องแพรนะ จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย อันนี้เดี๋ยวมาจอดรถที่เมเจอร์ก่อนใช่ปะเพราะว่า เดี๋ยวแถวนั้นไม่มีที่จอด กลัวไม่ได้ยินนะคะเลยต้องตะโกนอย่างนี้ หน้ามาจะมาใช้ได้ไหมเนี่ย เมย์มาแล้ว วันนี้เรานั่งสาย28กันนะคะ เอ้น้องกิกกี้ น้องกิกกี้
สวัสดีค่ะเราปลอมตัวมาค่ะ
น้องกิกกี้ซ้อมเป็นพิเศษค่ะ
คือข้างหน้ามีคนแต่งตัวเหมือนหนูเยอะมากแล้วหนูเนียนเลย
ไม่เหมือนนี่เขาใส่ทรงเอกันไม่ใช่หรอ
ไม่ข้างหน้าเด็กส่วนนั้นวะ
ไม่รู้อ่ะ นั่นนะครับ เอาของมาให้พี่ปาล์มแล้วนู่นพี่ปาล์มอยู่ในดง เต็มแล้วอ่ะ พี่ปาล์มคนที่ตัวเล็กๆนะคะ บ๊ายบาย
อันมันมี4 6 8 10มั่นใจว่าไม่ใช่10เพราะว่ามันเยอะเกิน มันเยอะเกิน
พี่ทำมากี่ข้อละ
เราทำมา14ข้อตอบถูกไปข้อเดียว
พี่ทำ14ข้อแล้วแล้วสมมติว่าวงปี่พาทย์มีกี่ประเภทใช่ปะกี้มั่นใจว่ามันมี3ปรากฏว่ามี8
ไม่ใช่วงดนตรีภาคเหนือ วงจะล้อ แต่เมื่อกี้จะล้อเป็นของภาคเหนือปะ
กูจำไม่ได้
ตอนนี้มันมีวงตึงโหน่ง วงปานก้อง วงกาหลอวงสะล้อ
แล้วตกลงวงการได้เปล่าอ่ะกาเหรอ
กาหลอ หนูจะสอบผ่านวิชาดนตรีไหม
น้องกี้กับน้องแพรอยู่สยามอีกแล้ววัยรุ่นสยามเนี่ย
มาทุกอาทิตย์เลย
ไม่ใช่น้องแพรนะ เราจะมากินโดนัทไหนโดนัทวะ
สีชมพูเห็นปะแล้วน่ะ
อ๋อ สรุปไปแล้วไม่มีอันที่อยากกินนี่ร้องไห้แล้วนะ
ต้องมี
มี นี่ อยากกินอันนี้ ก็อยากกินอันนี้ มันน่ากินมากเลยนะเว้ยนี่มากินกันนี่ เราอะ อยากกินไอ้นี่เว้ย อันที่เป็นลิงเฉยๆอันนี้ไม่ใช่ลิง ไม่ใช่ลิงจักจัก
รักจริง
วันนี้ตอนแรกกี้ชวนไปดู <laughs> อะไรนะคิงคองที่พาต้าแล้วตอนแรกอะเราก็บอกไม่ไปใช่ไหมสักพักนึงอยู่ดีแล้วก็บอกไปไหมกี้ก็บอกไม่ไปคิงคอง
ๆดูลิง ไม่คือหนูชวนเล่นๆไงแล้วอยู่ๆเขาก็บอกว่าอ๋อไปไหม ใครจะไปงง
แล้วคุณชวนทำไมอะ
พูดเล่นๆไงเผื่อแบบอ๋อพี่อยากไปแล้วสรุปแบบพี่บอกไม่ไปก็อ๋อโอเค ไปไหม
ก็ไปไหม
ไม่ไป
ผมก็คือดำเท่ากันเลยอะ แย่มากฉันดำกว่าอีก น่ากินเวอร์ ไงดีกันเลยเหรอ
กัดแล้วมันจะแตกวะ อุ้ย
ทุกคนกรอบมาก
อร่อยวะเพราะว่ามันหวานแน่เลย เป็นไงทาสการตลาด
ไม่หวานขนาดนั้นอะเพราะว่า แป้งมันเยอะด้วย
อืม
มันเหมือนขนมปังไส้นมสดอะ แล้วก็หวานขึ้นนิดหน่อยเพราะว่ามีกรอบๆมีคาราเมล
มันไม่แปลกๆหรอมันเป็น texture กรอบๆแบบ เหมือนกินนี้เลยอะ จุ๊บะจุ๊บ มันกรอบเหมือนจุ๊บะจุ๊บอะ
เป็นไงใช้ได้ไหม
โอเคได้อยู่แต่ว่ากิน
มันไม่หวานนะ ชอบอ่ะชอบคาราเมลที่มันกรอบๆมาลองชิมได้นะคะทุกคน ใช้ได้อยู่ไม่แย่ค่ะอันนี้33 บาท ไม่ อันนี้เป็นอันใหญ่ อันนี้50 บาท53 บาท ใช่
กัดโดนไส้ยัง
โดน นิดหน่อย หวานอันนี้หวาน
โอเค
อันนี้น้ำตาลนี่คือแบบหวานแต่อันเมื่อกี้ไม่หวานเลย
มันไม่เหมือนเดิม
ใช่ไหม
อืม
รสชาติน้ำตาลไม่เหมือนกัน อันนี้หวานใช่ปะอันเมื่อกี้ไม่หวานเนาะ แต่ตัวแป้งเหมือนกันเลยนะ
อืม
แต่ปรากฏว่าอันนี้อร่อยกว่าว่ะทุกคน ลองมาชิมได้นะคะร้านชื่อ
ชัปปี้โด
แชปปี้โด ลองกินได้นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pear's Story ค่ะเย้
ไอ้เชี่ยเขาเปิดไปแล้วนะมึง
เปิดรอบสองก็ได้เพราะว่าวันนี้มีหนูแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะไปซ้อมกัน
ได้กับไปไง
พี่แพรผมดำ
ใช่น้ำตาลเข้มต่างหาก
ดำ ดำหรือน้ำตาล
น้ำตาลเข้ม
น้ำตาลเค็ม
โอเค
น้องขนมพี่แม่ใส่กางเกงกินไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้อ่ะ
นี่
อุ้ยวันนี้ท้องฟ้าสวยจังเลย
เมื่อกี้มันเล่นหัวค่ะ
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเมื่อกี้หนูอ่ะสางผมให้พี่แพร เมื่อกี้หัวพี่แพรยุ่งไง
เด็กสมัยนี้มันปีนเกลียว
ปีนไม่ได้พี่แพรไม่ใช่ต้นงิ้ว
เกลียว
งิ้ว
ก็เนี่ยมันเป็นแหลมๆออกมา ไม่ได้เป็นเกลียว
มึงเห็นรูน็อตปะเวลาแบบพอหมุนอะเอออันนั้น
เอาเป็นเกลียว
เรียกว่าเกลียว
เรียกว่างิ้ว
นิ้วมันคือแหลมๆลูก
คุณผู้ชมคะ
คัดค่ะ เฮ้ยพี่แพรทำหัวหนูยุ่งหมดเลยแม่เป็นคนทำทุกคนเห็นว่าพี่แพรอยู่ข้างบน <laughs> พรุ่งนี้นะคะจะเป็นวันที่10แล้วนะคะทุกคนซึ่งจะเป็นวันที่เราแสดงกันนั่นเอง <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้นจังเลยจะได้เต้นกับพี่ๆแล้ว ไอ้เหี้ยเขินว่ะถ่ายคนเดียว ถึงห้องซ้อมกันแล้วจ้า เปิดไฟปรับปรับปรับ ห้องประจำของเรา
นี่เราซื้อของมาจากสยามซื้อของมาจากสยาม unbox เลยค่ะ อันนี้เป็นอันที่ขนมต้องชอบแน่
เฮ้ย อ๋อยัง
ๆยัง อันนี้เอาไว้แปะเช็คอินพรุ่งนี้
โอ้ ย ไม่ต้องใส่เสาอะนะตอนนี้ทำให้เรา
นี่น่ารักกว่าน่ารักกว่าน่ารักกว่า
โหน่ารักโหน่ารักมากเลย
คืออยากให้เห็นหน้ามันมากเลยโคตรปลอม
ก็ไม่นะ
ไอ้หนมหน้าปลอมมาก นี่
โห
ตอนแรกเราไปร้านเนี่ยเราไม่คิดว่าเราจะได้อะไรมาเลยเว้ยสรุปได้มาให้
พี่หนูจะฟ้องพี่แพรไม่ยอมชวนหนูไปทุกคน
โอ้โหกว่ามึงจะมานี่
โอ้ย สวยอ่ะ เฮ้ยสวยอ่ะ
หมดอารมณ์รีวิวค่ะ หมดกันใจ
โอ้นี่นี่นี่โอ้นี่นี่โอ้นี่นี่โอ้
นี่ ราคา 99 โอ้โหไม่เห็นแล้ว ราคา99 บาท
โอเค
นี่เอาไว้แบบใส่เสื้อคอเปิดแล้วก็ใส่
ยืมหน่อยดิ
ไม่ให้ อันนี้นี่อันนี้เราซื้อมาแพ็คคู่เว้ยเราได้อันนี้มาใช่ไหมกะจะเอาไว้ห้อยนี่ ห้อยกระเป๋า
ห้อยกระปุงกระปุง
นี่ห้อยอย่างนี้ใช่ปะเสร็จแล้วเราก็ไปเจอสติกเกอร์แบบเดียวกันมา
เออ เออ เออ
มันห้อยนะเราก็จะเอามาแปะ
เออ
แพนไปหากิน
เออ
น่ากินแบบเอี่ยงของพวกมึงอะไรเงี้ยน่ารักค่ะทุกคนอันนี้30 บาทเองส่วนอันนี้ก็79 บาท
เออ
แล้วก็อันนี้งานพรุ่งนี้กูซื้อของงานพรุ่งนี้เยอะมากเพราะว่า
เล็บก็ไปทำ
เล็บไปทำใหม่ทำสีผมมาใหม่แล้วก็ซื้อที่ติดตามใหม่แล้วก็ซื้อที่ทำผมใหม่แล้วก็เนี่ยตาก็ซื้อมาใหม่
อ่า เออ <laughs> เอ้ยเก่งอ่ะ
ซื้อเครื่องสำอางใหม่แบบซื้อที่แต่งหน้าซื้อที่ทาปากใหม่ที่ทาแก้มก็ซื้อใหม่ซื้อใหม่หมดเลยอะค่ะอันนี้ไว้ติดตรงนี้ข้างๆอันนี้ก็ถุงละ 49 บาทเอาไว้แปะหน้า
เออ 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 เออ
แล้วก็อันนี้ต่างหูแก เป็นต่างหูแบบหนีบนะจ๊ะเนี่ยลองเลยจะลองเลย
อยากใส่บ้างอ่ะพี่แพรไม่ยอมซื้อแบบชวนไปอ่ะ
เดี๋ยวให้ลอง โหนกเฮ้ยดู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 
ไอ้ปัดผมหนึ่งข้างใส่สักทีเถอะ
ผมมันแย่ว่ะเอ้ยใส่แล้วแก่เลยอ่ะ
งั้นต้องให้หนูใส่แล้วปะ
ไม่ไง
พี่แพรหนูมีต่างหูมุก
ฮะ
สร้อยมุก
แกแรดปะ
ก็แรดเน่าดีนะหนูว่า
มึงมันด่ากูแรดเน่า
ไม่ มันเป็นคำชมมันก็จะแรดเน่าดีนะพี่แพร
นี่
อยากใส่บ้างอะพี่แพรไม่ยอมซื้ออะ
เดี๋ยวให้ลองเดี๋ยวให้ลองเฮ้ย
ไม่อยากลองอยากได้เลยอ่ะ
แรดยั่วมากเลยอ่ะ
พี่แพรให้หนูเหรอขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ
นี่ แรดยั่วที่สุดแก
ถ้าเกิดว่าแต่งตัวดีๆก็จะเข้า <laughs> ไม่คือมันแบบชุดมันไม่เข้ากับต่างหู
มันบอกว่าถ้าเกิดกูแต่งตัวดีกว่านี้มันก็จะดีกว่านี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่แพรคือหนูจะบอกว่าถ้าแบบใส่เสื้อแบบที่แบบไปเที่ยวอ่ะอันนี้แบบมันแบบ
ไม่ต่างหูดีน่ารักมากต่างหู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 น่ารักมาก
เซเว่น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 
ซ้อมเต้นค่ะซ้อมเต้นเดียวด้วย
เซเว่ น พี่แพรมันกดยังไงอ่ะ
จิ้มเข้าไปอ่ะเดลิเวอรี่อ่ะเดลิเวอรี่
เดลิเวอรี่
แล้วมันต้องก้มอะไรขนาดนั้นนะ
อันนี้คือ
<laughs> ถ้าเหมือนแบบบูชาอะไร
กี้ข้าวอันนั้นคืออะไรข้าวที่มันเป็นหมู ย่างเกลือ
<laughs> ตกลงมันทำก็
ดูดิ
<laughs> เร็วไปอ่ะ
ใจของโอกาส
วางของตกขึ้นแล้วอ่ะ ปึ๊บ
วันนี้นะคะ PYT เต้นเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็วงหนูก็เต้นเสร็จแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่มีคลิปให้ดูค่ะทุกคน งานซ้อมก็ ไปหาดูจาก YouTube พี่แพรไปหาคลิปมาแล้วก็มาแปะด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย